ตอนจบ รัชวินพาเจ้าสาวของเขามาฮันนีมูนที่เกาะสมุย โรงแรม5ดาวชื่อดังที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ รัชวินจองห้องที่ดีที่สุดเอาไว้ โรงแรมนี้ไม่ใช่ของเขา ไหนๆก็มาฮันนีมูน เขาถือโอกาสมาดูโรงแรมของคู่แข่ง โรงแรมชื่อดังถูกตกแต่งสไตล์บาหลี มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และเน้นธรรมชาติ มีดอกไม้และต้นไม้เขียวชอุ่ม ทำให้รู้สึกสดชื่นตั้งแต่เดินเข้ามาในโรงแรม พนักงานของโรงแรมพาแขกที่จองห้องสวีทราคาแพงที่สุด มาส่งถึงหน้าห้อง คณิษฐามองห้องพักอย่างรู้สึกตกตะลึง เพราะทั้งสะอาดและสวยงาม มีมนต์ขลัง และน่าหลงใหล ให้เธอนอนอยู่ที่นี่เป็นเดือนยังได้เลย คุณคิดยังไงกับโรงแรมนี้ รัชวินถามภรรยา สวยมากค่ะ และสงบมาก ฉันชอบ ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกัน และที่ชอบมากที่สุดก็คือได้มากับคุณ ภรรยาของผม รัชวินดึงภรรยาเข้ามากอด หัวใจของคณิษฐากำลังเต้นโครมคราม ใบหน้าที่หล่อเหลา ยื่นเข้ามาใกล้ เขากำลังจะจูบเธออย่างนั้นหรอ เราไปทานอาหารเย็นกันเถอะ หลังจากทานอาหารเย็น เราก็ไปเดินเล่นกัน เขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ รู้สึกเอ็นดูภรรยาที่กำลังหน้าแดง คณิษฐาเขินจนหน้าแดง เธอแอบผิดหวังที่รัชวินไม่ได้จูบเธอ หลังจากทานอาหารเสร็จ เธอกับเขามาเดินเล่นที่ชายหาด คู่รักที่เดินผ่านไปจูงมือกันอย่างกระหนุงกระหนิง ส่วนคู่ของเธอเดินใกล้ชิดกัน แต่ไม่มีความโรแมนติก แม้แต่มือก็ไม่ได้จับ เธอรู้สึกผิดหวังอีกแล้ว หนึ่งวันของการฮันนีมูนผ่านไป อาหารเย็นอร่อยมาก และเธอได้เดินเล่นกับรัชวิน พูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อย เมื่อกลับมาถึงห้องนอน หลังจากอาบน้ำเสร็จ ต่างคนต่างพักผ่อนอยู่บนเตียง คณิษฐาหันไปมองสามี คืนนี้เขาจะไม่ทำอะไรเธอใช่ไหม ผมไม่เร่งรัดหรอกนะ ผมจะรอจนกว่าคุณจะพร้อม รัชวินพูดขึ้นมา เขาอ่านสีหน้าของภรรยาออก คุณมีความอดทนขนาดนั้นเลยเหรอ คณิษฐาแกล้งพูดยั่ว เธอยังจำวันแรกของการแต่งงานได้ เขาผลักเธอลงบนเตียง และหวังจะเผด็จศึก ที่แบบนี้มาบอกว่าอดทนรอได้ รัชวินรู้สึกหมั่นไส้ภรรยาที่พูดจากวนประสาท เขาดึงร่างบางเข้ามากอด ก่อนจะฉวยจูบลงบนฝีปากบาง ไม่ให้อีกฝ่ายได้ตั้งตัว ชักไม่มั่นใจแล้วว่าคืนนี้ผมจะทนไหวไหม บรรยากาศโรแมนติก เสียงคลื่นทะเล ผมพยายามอดทนอยู่นะคณิษฐา เขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรดลใจ อาจเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่เธอดื่มไปเพียงเล็กน้อย ทำให้เธอรู้สึกอยากครอบครองสามีของตัวเอง รัชวินเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ดึงดูด อยู่ใกล้ทีไรหัวใจเผลอคอยจะยกให้เขาอยู่เรื่อย ผู้หญิงอย่างเธอไม่เคยมีแฟน และไม่คิดถึงการแต่งงาน หากว่ารัชวินจะเป็นผู้ชายคนแรก เธอเองก็ไม่ได้รังเกียจ ไม่ต้องอดทนรอแล้วค่ะ คืนนี้ฉันจะเป็นของคุณ สิ้นสุดคำพูดภรรยา รัชวินจูบภรรยาของเขาอย่างดูดดื่ม ความปรารถนาส่วนลึกในร่างกายถูกปลุกขึ้นมา ยากเกินกว่าที่จะหยุดยั้ง การฮันนีมูนที่แสนจะจืดชืดในวันแรก แปรเปลี่ยนเป็นแสนหวาน คณิษฐามีความสุขกับรัชวิน เขากับเธอมักใช้เวลาด้วยกันในห้องนอนเสียส่วนใหญ่ ในตอนเย็นก็ออกมารับลมทะเล นั่งทานอาหาร มองดูวิวทะเลที่สวยงาม ผมขอถามได้ไหมว่าแม่ของคุณเสียเพราะอะไร นับวันเขาก็ยิ่งอยากรู้เรื่องของคณิษฐามากขึ้น หัวใจวายค่ะ ที่จริงฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แม่หมดสติ รถพยาบาลมารับไป แล้วแม่ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย พ่อก็ไม่ให้เราสองพี่น้องไปงานศพ ฉันไม่มีโอกาสได้บอกลาแม่เป็นครั้งสุดท้าย พอนึกถึงเรื่องนี้ คณิษฐาเริ่มร้องไห้ ในชีวิตของเธอ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากที่สุด ขอโทษนะถา ผมไม่น่าถามคุณเลย ช่างเถอะค่ะ มันเป็นแค่เรื่องในอดีต รัชวินช่วยเช็ดน้ำตาที่อยู่บนแก้มอย่างอ่อนโยน เขารู้สึกเจ็บแปลบเมื่อเห็นภรรยาร้องไห้ เขาไม่อยากเห็นคณิษฐาเสียใจ เสียดายจังเลยนะคะ ที่พ่อแม่ของคุณมาร่วมงานแต่งของเราไม่ได้ คณิษฐาเปลี่ยนเรื่องวันแต่งงานพ่อแม่ของรัชวินไม่ได้มาร่วมงาน คุณพ่อรักษาโรคมะเร็งอยู่ที่อเมริกา คุณแม่ต้องคอยดูแลอยู่ที่นู่น พวกท่านอยากเจอคุณมาก อาการของพ่อดีขึ้นเมื่อไหร่ พวกท่านจะกลับมา คุณรู้ไหมว่าพวกท่านอยู่ด้วยกันมา40 ปีแล้ว 40 ปีอย่างนั้นหรอคะ คณิษฐารู้สึกตกใจ พ่อแม่ของรัชวินเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันอย่างยาวนาน คงจะรักกันมากมาย ไม่เหมือนการแต่งงานของเธอ ไม่รู้จะอยู่นานแค่ไหน เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารัชวินคิดยังไง ดูเหมือนเขาแค่ต้องการผู้หญิงสักคนมาเชิดหน้าชูตาในฐานะภรรยา และเป็นแม่ของลูกเขาเท่านั้น เขาถึงเลือกเธอ ฮันนีมูนที่แสนโรแมนติกจบลง รัชวินกับคณิษฐากลับมาบ้านที่กรุงเทพ ชีวิตประจำวันเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่าง perfect สำหรับเธอ เหมือนกับว่าอยู่ในความฝัน ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี โครงการบ้านไข่มุกก็เริ่มเดินหน้า ส่วนรัชวินก็ดูเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด เพย์บอยหนุ่มโสดคนเดิมหายไปไหน เขามารับเธอที่ทำงานและกลับบ้านด้วยกันทุกวัน เหมือนอย่างวันนี้เขาก็มารับเธอที่ออฟฟิศ ทำหน้าแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ มีแผนอะไรในใจหรือเปล่า ไม่มี ผมแค่อยาก make love กับคุณในออฟฟิศ คณิษฐาหัวเราะออกมาเบาๆ นิสัยเพย์บอยหายไป แต่รัชวินก็มีนิสัยหื่นกามมาแทน มีโอกาสเมื่อไหร่ เขากับเธอจะจบกันลงบนเตียงทุกครั้ง ไม่ต้องค่ะ กลับบ้านได้แล้ว คณิษฐาลุกขึ้นจากเก้าอี้ทำงาน จะเดินไปหยิบกระเป๋าที่แขวนอยู่ อยู่ดีๆ เธอก็เกิดอาการหน้ามืดขึ้นมา โชคดีที่รัชวินรับตัวของเธอไว้ทัน คุณเป็นอะไรมากไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงห่วงใย ฉันแค่รู้สึกหน้ามืด ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ นอนพักเดียวเดี๋ยวก็หาย ถ้าอย่างนั้นเรากลับบ้านกัน เดี๋ยวผมโทรตามหมอประจำครอบครัว ภายในห้องนอน คุณหมอประจำครอบครัวมาตรวจอาการให้กับคณิษฐา ด้วยความเหนื่อยล้าเธอจึงเผลอหลับไป พอลืมตาขึ้นมา รัชวินนั่งมองเธออยู่ข้างๆ ไม่ได้หายไปไหน คุณหมอว่ายังไงบ้างคะ คุณตั้งท้องลูกของเรา รัชวินบอกข่าวดี เขายิ้มกว้าง กับข่าวที่ภรรยาตั้งท้อง ท้องอย่างนั้นหรอคะ คณิษฐาทำหน้าประหลาดใจ ใช่แล้ว หมอบอกว่าประมาณ8 สัปดาห์ ขอบคุณนะคณิษฐาที่คุณตั้งท้องลูกของเรา รัชวินสวมกอดภรรยาอย่างแนบแน่น คณิษฐารู้สึกมึนงงกับเรื่องที่ได้ยิน เธอคิดว่ารอบเดือนที่ขาดไปอาจเป็นเพราะว่าเธอกำลังยุ่งอยู่กับงาน และต้องปรับตัวอะไรหลายอย่าง จึงทำให้ประจำเดือนมาช้า ส่วนเรื่องป้องกัน เธอแทบไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนั้นเลยด้วยซ้ำ แต่พอได้เห็นสามีดีใจ ก็อดทำให้เธอยิ้มออกมาไม่ได้ ความรู้สึกของเธอในตอนนี้ เรียกว่ารักได้หรือเปล่านะ เอาไว้ผมกลับมาแล้วเราค่อยฉลองกัน เสียดายที่พรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไปลอนดอน จริงสิ เธอลืมเรื่องนั้นไปเลยว่าสามีต้องเดินทางไปประชุมที่ลอนดอน แต่ทำไมอยู่ดีๆใบหน้าแฟนเก่าของรัชวินลอยขึ้นมา ทำให้เธอรู้สึกหวาดระแวง ว่าเขาไปทำงานจริงหรอ ไม่ได้ เธอห้ามรู้สึกอะไรกับผู้ชายคนนี้อย่างเด็ดขาด ถ้าเธอไม่อยากมีชีวิตเหมือนแม่ ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ ฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อน รัชวินรับรู้ได้ถึงน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปของภรรยา คุณไม่พอใจที่ผมต้องไปลอนดอนใช่ไหม ทำไมฉันต้องไม่พอใจด้วยคะ ยังไงเราสองคนก็เป็นภรรยากันแค่ในสัญญา ทำไมคุณพูดแบบนี้ ตอนเราไปฮันนีมูนด้วยกัน เรามีความสุขด้วยกันมาก นี่คุณลืมไปแล้วหรอว่าการแต่งงานของเราคือธุรกิจ ฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อน คณิษฐารีบเดินเข้าห้องน้ำไป ก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมา เธอรู้สึกรักรัชวินเข้าให้แล้ว แต่เธอไม่สามารถอยู่กับผู้ชายแบบนี้ได้ด้วยความรัก ช่างเถอะ ทำงานดีกว่า ต่อไปนี้เธอไม่มีเวลาเสียใจอีกแล้ว เมื่อเห็นภรรยาเดินเข้าห้องน้ำไป รัชวินเลือกที่จะไปนอนห้องอื่น เขาไม่อยากทะเลาะกับคณิษฐาอีก ในตอนเช้าเขาออกเดินทางไปสนามบิน โดยที่ไม่ได้ร่ำลาภรรยา ที่ลอนดอนหลังจากการประชุมเคร่งเครียดมาทั้งวัน รัชวินกลับมาที่ห้องพักของตัวเอง เขานั่งมองโทรศัพท์มือถือ ภรรยาไม่โทรมา คณิษฐากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ป่านนี้จะนั่งร้องไห้ไหมที่เขาไม่อยู่ด้วย เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น คงเป็นนักสืบที่เขานัดเอาไว้ รัชวินเปิดประตูอย่างไม่รอบคอบ เมื่อประตูถูกเปิดออก ผู้หญิงที่เขาเคยควงด้วย อยู่ในอาการเมา โผเข้ากอดเอว จนเขาสลัดไม่หลุด และประตูห้องก็ถูกปิดลง คุณรู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ที่นี่ ฉันรู้หมดแหละ ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับคุณ ออกไปก่อน ผมมีนัด ฉันไม่เชื่อหรอก คุณนัดผู้หญิงคนอื่นไว้ใช่ไหม คงเบื่อภรรยาที่บ้านแล้วสิ เอมม่า คุณเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่ง เลิกยุ่งกับผมสักที เขารู้สึกรำคาญที่เพื่อนสมัยเรียนอย่างเอมม่าชอบไปพูดกับคนอื่นว่าเป็นแฟนเขา ถ้าอย่างนั้นฉันขอดื่มกาแฟสักแก้วแล้วค่อยกลับแล้วกัน รัชวินถอนหายใจออกมา เขาอยากโยนผู้หญิงคนนี้ออกไปจากห้องเสียเดี๋ยวนี้ แต่ต้องหยุดความคิดเอาไว้ เพราะมีใครบางคนเคาะประตูห้อง คราวนี้เป็นนักสืบไม่ผิดตัว คุณไปต้อนรับแขกเถอะ ฉันดื่มกาแฟเสร็จเดี๋ยวก็กลับ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ก่อนที่รัชวินจะเดินไปคุยกับนักสืบเรื่องสำคัญ เขามองไปที่โทรศัพท์ชั่วครู่ ก่อนจะชั่งใจ เลือกไปคุยเรื่องสำคัญกับนักสืบ คณิษฐากดวางสายโทรศัพท์ด้วยหัวใจที่แตกสลาย คนที่รับโทรศัพท์เป็นผู้หญิง พูดถึงรัชวินอย่างสนิทสนม เธอตั้งใจจะโทรไปขอโทษ รู้สึกผิด อยากเจอรัชวินเร็วๆ ตั้งแต่เขาไปที่ลอนดอน เธอก็เหมือนกับแม่ ที่เฝ้ารอพ่อทุกวัน ในที่สุด เธอก็เดินตามรอยแม่จนได้ เธอจะปล่อยให้ชีวิตของตัวเองเป็นแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด เธอจะหนี อยู่กับคนที่ไม่ได้รัก สู้จากกันเสียดีกว่า เด็กในท้องเป็นลูกของเธอ และเธอจะเลี้ยงเขาให้มีความสุข คณิษฐาลากกระเป๋าเดินทางของตัวเองออกมา เธอหยิบเสื้อผ้าของตัวเองใส่ลงไปในกระเป๋าอย่างไม่คิด พร้อมกับน้ำตาที่ไหลมาไม่ขาดสาย คุณผู้หญิง ฉันเอาของว่างมาให้ค่ะ ยังไม่หิวจ้ะ เธอตอบกลับไป ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง คนรับใช้กำลังจะเดินหันหลังกลับไป เสียงดังที่เหมือนกับคนล้มลงบนพื้น ทำให้คนรับใช้รีบเปิดประตูเข้าห้องนอน ก็พบว่าคุณผู้หญิงของบ้านนอนสลบอยู่ ในความฝัน คณิษฐามักจะฝันเรื่องเดิม เธอเรียกแม่ และถามแม่ว่าร้องไห้ทำไม ทำไมพ่อถึงไม่กลับมา เธอเคยพูดกับแม่ว่า แม่มีเธอกับน้อง พวกเธอจะไม่เป็นเด็กดื้อ ไม่ตื้อเอาของเล่นก็ได้ ขอให้แม่อย่าร้องไห้ นั่นเป็นความทรงจำของเด็กอายุ7 ขวบ มือของเธอมักไขว่คว้าไปบนอากาศ เหมือนอยากจะจับมือของแม่เอาไว้ ถาลูกแม่ น้ำเสียงที่คุ้นเคยทำให้คณิษฐาลืมตาขึ้นมา คนที่นั่งอยู่ข้างเตียงคนไข้ทำให้เธออยู่ในอาการช็อก โล่งอกไปที หมอบอกว่าทั้งลูกและทั้งเด็กในท้องปลอดภัย แม่ตายไปแล้วไม่ใช่หรอคะ ทำไมถึงอยู่ที่นี่ได้ หรือว่าหนูตายไปแล้ว หมายความว่ายังไง ช่วยอธิบายมาหน่อย ตอนนี้เธอทั้งรู้สึกช็อกและผิดหวังมาก ที่เห็นแม่ยังมีชีวิตอยู่ ถาไม่มีสักวันที่แม่จะลืมพวกลูกได้เลย คนเป็นแม่พูดด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิด เหมือนจะฟังดูดี หนูกับน้องต้องนอนร้องไห้จนหลับ เรียกร้องหาแต่แม่ มันทรมานใจมากรู้ไหม ตอนนั้นพ่อของลูกมีคู่นอนมากหน้าหลายคน จนแม่ทนไม่ไหว แม่อยากให้เขาหึง เลยแกล้งไปกับผู้ชายคนอื่นให้เขาเห็นบ้าง แต่เขากลับหัวเราะเยาะใส่ เขาไม่รักแม่แล้ว แม่ไม่มีค่าในสายตา แม่จึงอยากหนีจากความทรมานใจ จนถึงขั้นคิดสั้น แม่รู้ตัวอีกที ก็อยู่ที่โรงพยาบาล เขาบังคับให้แม่รับปากว่าจะไม่มาพบหน้าพวกลูกๆอีก พวกญาติเลยพาแม่ไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ คนเป็นแม่เล่าให้ลูกสาวฟังด้วยเสียงสะอื้น เธอเองก็รู้สึกเจ็บปวดทรมาน ไม่เคยมีวันไหน ที่สามารถนอนหลับตาลงได้อย่างสนิทใจ เพราะคิดถึงลูก มิน่าคุณพ่อถึงไม่ให้พวกเราสองคน ไปงานศพของแม่ คณิษฐารู้สึกเจ็บใจที่โดนพ่อของตัวเองหลอกมาตลอด หลักฐานที่ปรากฏว่าแม่ของเธอไม่ได้หลอกลวง ก็คือรอยกรีดข้อมือที่ยังเป็นแผลเป็นมาจนถึงทุกวันนี้ แม่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เลย ตอนที่ได้ข่าวว่าพ่อของลูกเสีย แม่ก็อยากกลับมาหาลูกมาก แต่แม่กลัวว่าทุกคนจะเกลียดแม่ แม่ได้แต่สับสนและลังเล เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นที่เหมือนกับคนกำลังจะขาดใจ ทำให้คณิษฐาเข้าใจแม่ของตัวเองดี เธอสวมกอดแม่เอาไว้ร้องไห้ออกมาพร้อมกัน ถ้าไม่ได้สามีของลูกมาพูดเรื่องโครงการบ้านไข่มุก และเรื่องที่ลูกยอมแต่งงานเพราะอยากสานฝันของแม่ แม่คงไม่กล้ากลับมาเจอหน้าของลูก คณิษฐาทำหน้าประหลาดใจ ทำไมรัชวินรู้เรื่องโครงการบ้านไข่มุก คุณรัชวินเป็นคนตามหาแม่และพาแม่มาที่นี่หรอคะ ใช่จ้ะ เท่าที่คุยกัน สามีของลูกเป็นคนดีและรักลูกมาก เมื่อได้ฟังแบบนั้น ความโกรธที่อยู่ในหัวใจก่อนหน้านี้ ได้ถูกสลายหายไป ตอนนี้เธออยากเจอหน้าของรัชวินเหลือเกิน ทำไมเขาถึงทำเพื่อเธอแบบนี้ แม่จะไม่จากพวกเราไปไหนแล้วใช่ไหมคะ หนูจะได้โทรบอกอักษร ต่อไปนี้แม่จะไม่จากพวกลูกไปไหนอีก คณิษฐาสวมกอดกับแม่อีกครั้ง วันนี้เป็นวันที่เธอมีความสุขมากที่สุด เธออยากขอบคุณผู้ชายที่แสนพิเศษอย่างรัชวิน ที่ทำให้ความทุกข์ในใจเธอได้คลี่คลายลง คณิษฐากลับมาที่บ้าน ก็พบว่าสามีกำลังนั่งรออยู่ที่ห้องรับแขก เขากับเธอต่างยิ้มให้กันและกัน ผมกลัวว่าคุณจะหนีไปแล้วซะอีก จากที่ได้ยินคำบอกเล่าของคนรับใช้ ทำให้เขาต้องรีบเคลียร์งานทุกอย่าง และบินกลับมาที่กรุงเทพให้เร็วที่สุด ก็ตอนนั้นฉันได้ยินเสียงผู้หญิงคนอื่นรับโทรศัพท์ คณิษฐาพูดออกมาตรงๆ ด้วยน้ำเสียงน้อยใจ เลยคิดว่าผมนอกใจใช่ไหม เขาตามผมมาเองที่ผมไปลอนดอน เพราะว่าผมจะไปพบแม่ของคุณ และถือโอกาสเคลียร์งาน โรงแรมที่สาขาอังกฤษด้วย แต่ที่ผมไม่ได้บอกรายละเอียดกับคุณ เพราะผมไม่รู้ว่าแม่ของคุณจะยอมกลับมาไหม ทำไมคุณถึงคิดว่าแม่ยังอยู่ เรื่องนี้ทำให้คณิษฐาสงสัยไม่หาย ฟังจากที่คุณเล่า ผมเลยลองตรวจสอบ และไม่พบประวัติการเสียชีวิตของแม่คุณ ผมแค่รู้สึกแปลกใจ เลยลองสืบดู ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยพาแม่กลับมา คณิษฐาเดินเข้าไปกอดสามี เธอรู้สึกผิดจริงๆ ที่เข้าใจสามีผิด ต่อไปนี้ เธอจะใช้ความคิด และไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาในชีวิตคู่ ฉันขอโทษนะ ที่ระแวงคุณ แต่ก็ช่วยไม่ได้ คุณมันเพย์บอยตัวพ่อ นั่นมันเป็นเรื่องในอดีต แล้วในตอนนี้ล่ะ คณิษฐาส่งยิ้ม ตอนนี้ผมก็เป็นสามีที่ว่าง่ายของคุณไง ตอนนี้คุณเชื่อผมหรือยัง ว่าผมหลงรักคุณตั้งแต่แรกพบ ตั้งแต่เห็นคุณครั้งแรกก็เหมือนโดนไฟช็อต คณิษฐาหัวเราะออกมา ไม่ต้องมาแกล้งพูดเลย ตอนนั้นคุณไล่ฉันกลับด้วยซ้ำ สามีของเธอเป็นคนแปลกจริง ไล่เธอกลับ แล้วมาบอกว่าตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ ก็ตอนนั้นคุณเป็นผู้หญิงหัวดื้อ ผมเลยอยากแกล้ง คณิษฐาตีสามีเบาๆอย่างหมั่นไส้ ฉันขอโทษนะคะ ที่ระแวงคุณมาตลอด ฉันเองก็รักคุณ แต่ไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนแม่ เลยหาข้ออ้างมาเป็นเกราะป้องกันตัวเอง สุดท้ายฉันก็ดิ้นไม่หลุด รักคุณเข้าให้แล้ว ต่อไปนี้คุณไม่ต้องฝืนความรู้สึก ผมจะอยู่เคียงข้างคุณไปตลอดชีวิต ผมรักคุณนะ และจะรักตลอดไป นี่เป็นครั้งแรกที่คณิษฐาเริ่มจูบสามีก่อน คำสารภาพรักของเขาเป็นคำสารภาพรักที่พูดออกมาจากใจจริง ฉันก็รักคุณค่ะ ผ่านไป3 เดือน โครงการของบ้านไข่มุกได้ถูกเปิดตัวอย่างสมบูรณ์แบบ โครงการนี้ได้ช่วยผู้หญิงที่ถูกสามีทอดทิ้ง และไม่มีที่ไป ช่วยสอนอาชีพการงานได้เป็นร้อยคน ภายในงานเปิดตัว ครอบครัวของเธออยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา รวมถึงน้องสาวที่บินมาจากมิลาน อักษรพอได้ฟังเรื่องราวทุกอย่าง ก็รีบบินกลับมาเจอหน้าแม่ คณิษฐาพูดในงานเปิดตัวว่า บ้านไข่มุก พร้อมจะช่วยเหลือผู้หญิงทุกคนที่มีความทุกข์ เธอขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงาน รัชวินแอบอัดเสียงพูดของภรรยาส่งไปให้พ่อฟัง สักพักพ่อของเขาก็โทรกลับมา เยี่ยมมากวิน หาเมียได้เก่งมาก พ่อตาเอ่ยชมลูกสะใภ้จากใจจริง นอกจากเป็นผู้หญิงสวย ยังมีจิตใจเมตตาและทำงานเก่ง ขอบคุณครับพ่อ พ่อจะรีบกลับไปนะ คงได้กลับไปทันก่อนหลานคลอด แล้วเจอกันครับพ่อ คณิษฐาเดินเข้ามาหาสามี ความปรารถนาของเธอคงไม่สำเร็จ หากว่าไม่มีรัชวินยื่นมือเข้ามาช่วย ขอบคุณมากค่ะ สำหรับทุกอย่าง ผมยินดีทำทุกอย่างเพื่อคนที่ผมรัก คำบอกรักของสามีทำให้หัวใจดวงน้อยๆของเธอพองโตขึ้นทุกวัน คณิษฐาหอมแก้มสามี ก่อนจะสวมกอดเขา มองผู้คนที่กำลังมีความสุขในงานเปิดตัวบ้านไข่มุก นับจากนี้ เธอกับเขาจะรักและดูแลกันตลอดไป จบบริบูรณ์